หลังสองร้อยปีในเขตกรุงเทพและก็ฝั่งธนบุรี พระเดชพระคุณหลวงปู่โต๊ะถือว่ามีพลังจิตแก่กล้าที่สุดในเขตเกาะเมืองจนถึงฝั่งธนบุรี ไม่มีพระเกจิใดเหนือกว่าหลวงปู่โต๊ะรูปนี้ เพราะหลวงปู่เดินหนท่านเคยออกปากรับรองในเรื่องนี้ ข้าพเจ้าจึงมั่นใจในพลังจิตและไม่สงสัยเลยในข้อนี้ มีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งเห็นสมควรนำมาบอกเล่าแล้วก็เผยแพร่ หากสังเกตหรือศึกษาให้ดีในประวัติของหลวงปู่โต๊ะ จะได้เห็นว่าท่านเป็นพระที่เก่งมาตั้งแต่ก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ครูบาอาจารย์ของหลวงปู่โต๊ะล้วนเป็นพระเถระนามกระเดื่องทั้งสิ้น เช่นหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่นอก หลวงพ่อทองวัดราชโยธา หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน แต่ที่น่าแปลกถ้าหากไล่เลียงดูแล้ว จะเห็นว่าในยุคก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย กลับเห็นชื่อของพระเดชพระคุณหลวงปู่โต๊ะออกงานพิธีพุทธาภิเษกน้อยมาก แต่กลายเป็นชื่อของท่านพระอาจารย์แตงกวยอินทโชโต วัดประดู่ฉิมพลี เข้าร่วมงานพิธีพุทธาภิเษกต่างๆในยุคนั้นแทน แทนที่จะเป็นพระเดชพระคุณหลวงปู่โต๊ะ แต่เรื่องนี้ถูกไขให้แจ้งในวันหนึ่ง จากคำบอกเล่าของคุณสุรศักดิ์ ป้าบอย อาจารย์ที่ข้าพเจ้าเคารพท่านเป็นผู้สนใจทางเข้มขลัง ชอบเสาะแสวงหาครูบาอาจารย์ไปทั่ว ท่านเล่าเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจ คุณสุรศักดิ์เล่าว่าวันหนึ่งพี่สาวท่านนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงปู่โต๊ะมาทำบุญเปิดโรงงาน ในวันนั้นหลวงปู่โต๊ะท่านมีอาการอ่อนเพลีย เมื่อเสร็จสิ้นงานแล้วคงด้วยความคุ้นเคยกับพี่สาวคุณสุรศักดิ์ ประกอบด้วยกับความเหนื่อยท่านได้ให้พระพิธีกลับวัดไปก่อน ส่วนตัวท่านขอหลบพักเหนื่อยที่บ้านนี้ก่อน เพราะหากกลับวัดที่ต้องเจอผู้คนมารอพบท่านอยู่ ท่านจึงเลี่ยงเสียด้วยความรู้สึกอ่อนเพลีย คุณสุรศักดิ์เห็นหลวงปู่โต๊ะเอนหลังพักอยู่ ดูแล้วท่านอารมณ์ดียิ้มแย้ม จึงเข้าไปขอนวดคลายเมื่อยให้ท่าน แล้วถือโอกาสสอบถามเรื่องที่ค้างคาใจกับท่านว่า หลวงปู่ขอรับ ผมมีเรื่องสงสัยอยากถามสักหน่อยว่า ช่วงก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ทำไมหลวงปู่จึงให้ท่านพระอาจารย์แตงกวย ออกงานพุทธภิเษกแทนท่านที่เป็นอาจารย์สำหรับพระอาจารย์แตงกวยรูปนี้ คนรุ่นหลังที่ไม่ทราบความจริงมักคิดว่า ท่านพระอาจารย์แตงกวยเป็นพระลูกศิษย์ที่มีวิชาอาคมจึงออกงานเสกของ ซึ่งในความเป็นจริงพระอาจารย์แตงกวยท่านมาขอต่อวิชากับหลวงปู่โต๊ะ มีความเคารพนับถือหลวงปู่โต๊ะเป็นครูบาอาจารย์ พระเดชพระคุณหลวงปู่โต๊ะแก่กว่าพระอาจารย์แตงกวย สิบสี่ ปี พระอาจารย์แตงกวยออกจากพิธีพุทธภิเษกแทนหลวงปู่โต๊ะมาจนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร ร้อยเก้าสิบเก้า ท่านจึงมรณภาพลง หลังจากนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่โต๊ะจึงออกงานเองนับตั้งแต่นั้นมา เหตุนี้คุณสุรศักดิ์จึงอดสงสัยไม่ได้ว่าเป็นเพราะเหตุใดพระเดชพระคุณหลวงปู่โต๊ะจึงให้ศิษย์ออกหน้าแทน งานสำคัญจริงๆหลวงปู่โต๊ะจะไปเอง ให้ไปงานพิธีพุทธาภิเษกต่างๆแทนตัวท่านในเวลานั้น พระเดชพระคุณหลวงปู่โต๊ะได้ฟังจบแล้วท่านก็หัวเราะแล้วก็ตอบว่าฉันมันเป็นเสือซ่อนเล็บไม่อยากออกหน้า ที่ไม่ออกหน้านี้เชื่อว่าอายหรือกลัวอะไร เพียงแต่ว่าสมัยก่อนอาจารย์เข้มขลังยังมีมาก เมื่อผู้มีวิชามาเจอกันก็มักลองวิชากัน บางรายลองแค่พอรู้ บางรายถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อ สมัยนั้นพวกที่เก่งจริงยังมีอยู่มาก และลองกันจริงจัง หากวันใดฉันไปร่วมงานแล้วโดนเขาทำเข้าใครจะแก้ไขให้ฉันได้ ในเมื่อที่อยู่นี้ก็มีแต่ลูกศิษย์ฉันทั้งนั้น การที่ฉันให้ลูกศิษย์ออกหน้าไปร่วมงานแทนฉัน เพราะหากว่าศิษย์ฉันพลาดโดนเขาทำมา ฉันเป็นอาจารย์ฉันแก้ไขให้ได้แน่นอน เพราะเหตุนี้ฉันจึงให้ท่านแตงกวยเขาออกหน้าแทนฉัน เหตุผลนี้เองที่พระเดชพระคุณหลวงปู่โต๊ะท่านจึงให้ศิษย์ท่านออกงานแทน นับเป็นความรอบคอบไม่ประมาทของท่าน ที่ลึกซึ้ง เกินผู้ที่ขาดปัญญาจะตามรู้เท่าทันท่านได้ เห็นได้ว่าพระอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญวิทยาคุณอย่างหลวงปู่โต๊ะท่านยังรอบคอบและก็ไม่ประมาทเช่นนี้ เห็นเป็นเรื่องที่สมควรนำมาเผยแพร่ให้แก่คนรุ่นหลังได้ทราบกันครับท่านผู้ฟัง